สวัสดีครับเอาครับมา เนี่ยแกง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
กลับมาครับคุณ
สวัสดีค่ะทักทายกันช่องครัวคุณเมีย
สวัสดีครับ
BY อองเด้อจ้า
นี่ครับแกงอ่อม
ทางช่องครัวคุณเมีย BY อองมื้อนี้มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง แกงอ่อมหมูพี่น้องเห็นบ่จ้า
เห็นรอด
แกงอ่อมหมูแล้วก็น้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มนี่พี่น้องแล้วก็ หมูสามชั้นพี่น้องจิ้ม หมูสามชั้นนะคะลวกจิ้มนะคะ สามชั้นลวกจิ้มพี่น้องกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ มันมีผักอย่างพี่น้องหาไปเลย ได้ต้นหอม กับผักกาดขาวมาใส่อ่อมพี่น้อง ข้าวหยาน้ำไหลสดพี่น้อง ไลฟ์สดโปรโมทแอปนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อทั้ง เฟซอองผ้าเก่าหรือว่าจะเป็นเพจอดทนสร้างหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ครัวคุณเมีย BY อองเด้อพี่น้อง ใครอยากทำสนใจอยากมีรายได้สร้างแอปไปด้วยกันนะคะโปรโมทแอปแล้วก็จะมีรายได้นะคะ ผู้ใดสนใจกับ ทักมาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
กับข้าวอร่อยวันนี้ หากินยากครับหากินยากคนไทยนะหากินยาก
เป็นยังนี่เป็นอย่างไรพี่น้องแกงอ่อมมึงใส่ผัก
แต่คนอีสานหากินง่าย
แกงอ่อมหมูเด้อพี่น้องเอาหมูที่ว่าติดมันหน่อยๆเนาะ มาออมใส่ปลาแดกพี่น้อง จากบ่ปลาแดก
ต้องฝีมือคนอีสานทำอย่างเนี้ยอร่อย
จับ
แซ่บ
เอามาเป็นเนื้อเห็ดแซ่บเลย คุณใส่จานไหมคะ เจ็บคอพี่น้อง ใส่สิบ่สบาย พี่นั่ง เดี๋ยวไปหายาแก้เจ็บคอมากิน เว้าหลายพี่น้อง ไลฟ์สดข่อยเว้าหลายข่อยอธิบายให้พี่ให้น้องฟังข่อยอยากให้พี่น้องมีรายได้ กินฟ้าวบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เจ็บคอ ค่อยๆกลืนเอาจ้ะเจ็บคอ มาสดหอนๆก่อนพี่น้องมา แกงอ่อมใส่ปลาแดกคือแซ่บแต่เนาะ กินหอดอีแม่เนาะ เราแล้ว บ้านเลยโทรไปเล่นน้ำเหล้าหลายมื้อแล้วพี่น้อง จ้ามันเป็นแนวใดบ่ได้โทรถามข่าว หลายมื้อแล้ว ฝนตกอยู่บ่ทางใดฝนตกน้ำท่วมบอกแหน่เด้อพี่น้อง
ช่วงนี้หน้าฝนแล้ว ระวังหน่อยนะครับการขับรถ ฝนใหม่ก็อย่างเนี้ยถนนมันจะลื่น
แซ่บอยู่พี่น้องมื้อนี้ แซ่บนำหิวนำบ่จ้ะ ข้าวแลง ข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็น <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิป พี่น้องก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะ แกงอ่อมมือคือแซ่บแบบพี่น้อง
อืม
ไม่ค่อยหิวข้าวไม่ค่อยแซ่บ
ข้าวหมดยังอ่ะ
บ้านแม่น่ะ
อืมเอาข้าวคนมาหมดแล้วเหรอ
เป็นไงนี่ซ้ำข้าวซ้ำหนึ่งบ่พอพี่น้องแซ่บแกงอ่อม แบ่งไป โอ้กินไม่หมดอ่ะ
โง่
กินไม่หมดเจ็บคอ เจ็บคออะไรพี่น้อง มีเสียงแล้ว <coughs> โอ้ยปิดพัดลมไงหนาว เปิดพัดลมบือบืออยู่พี่น้องได้ยินแต่เสียงพัดลม อันเสียงแวบแวบแวบนี่โทรทัศน์เด้อพี่น้อง เบิ่งข่าวช่อง หยังเนาะ เดี๋ยวจะพาไปโปรโมทช่องเขาอีก สดแกงอ่อมหอนๆมาพี่น้องมา แซ่บนัว
นัวแซ่บ
ไปตกปลาได้ป่ะ ไปตกปลามือใดครับมากินหมูซุมื้อพี่น้อง <laughs> ปลารอดเข่ง
ปลามันต่อเลยก็ไม่
มื้อใดก็ฟ้าวว่าซั่นพี่น้อง ลางมื้อฮอดอั่นบ่ทันได้จอดรถดีอยู่พี่น้องไวพี่ ไม่ใช่ ข่อยถามซุมื้อพี่น้องใส่ปลาข่อยว่าสิเอามาต้มโซ่พี่โซ่น้องเด้อ
บอกเบ็ดไว้อยู่
<laughs> รอดเก่งซุมื้อ ตกปลามื้อนี้กลับขึ้นมากินทอดหมูต้มหมูแกงอ่อมหมู <laughs> หัวเราะอิหยังก็เรื่องจริง
อืม
ไปเก็บร้านซอยข่อยยุ่นปั๊มน้ำมันกับฟ้าวอะไรพี่น้อง ฟ้าวน้ำปลา <laughs> ฟ้าวมาตกปลามื้อใดก็ได้กินแต่ ทอดหมู <laughs> บ่ได้กินทอดปลาจักเที่ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า อ่องก็เจ็บคออยู่เด้อพี่น้อง กลืนข้าวก็ยาก เพิ่นเฮ็ดให้กินเป็นตาแซ่บ น้ำอร่อยไหม นัวบ่มื้อ
อร่อย
บ่นัวจั่งใดผงชูรสเคิ่งถุง
ผัดน้ำเยอะก็อร่อย อร่อย
พ่อใหญ่เพิ่นกินนำข่อยได้หมดเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ตำบักหุ่งป่นปลาหยังก็กินได้หมดจ้ะ
กินโลด ว้าวโลด กินไม่ว่าละ
บ่กินก็บ่มีแนวให้กินดอกพี่น้องข่อยกินแบบนี้ก็ต้องกินแบบนี้ล่ะ สิมาไอกินอันนั้นอันนี้บ่ได้ดอกกินปลาแดกเจ้าก็ต้องกินปลาแดกนำข่อย
อืม
น่าเกลียดเนาะพี่น้อง
แน่นอน
เป็นฮอดพี่ฮอดน้องทางช่อง YouTube เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ครัวคุณเมีย BY อองนะคะ ฝากส่องไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าถิ่มฝ่าปากันเด้อ มีเวลามาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อย่าเพิ่งหนีนะครับอย่าเพิ่งหนีจากกันนะครับ
เอาฝากนี้จากกันเด้อ
มันไม่มีเวลาจริงๆครับ จัดร้านนี่ครับอย่าเพิ่งหนีจากกันนะครับเอ้ยทำไมหายไปไหน
ยามมื้อเช้าไปพี่น้องเอ้ยว่าสิเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อหนึ่งมื้อเฮ็ดหยังแหน่มันก็ บ่มีเวลาได้ถ่ายพี่น้องคันไปจั่งซี้ก็ฟ้าวฟั่งซะย้านแต่ตั้งร้านบ่ทันลูกค้า ช่วงนี้ก็ หน้าฝนน้ำลางเทื่อไปจั่งสิฝนตก ก็สิ ออกจากบ้านได้ลางเทื่อเนาะพี่น้อง แซ่บหลายเอาข้าวอีกบ่
อืม พอ
กินข้าวเป็นกะละมังสองผัวเมียพี่น้อง ส่วนให้มันหมด
เอาเลย
เนี่ยแกงอ่อมถ้วยบางใหญ่พี่น้องหมดเกลี้ยงบางใหญ่แล้วว่าแซ่บพะนะ
อืม
แซ่บบ่เฒ่า
แบบ
ส่วนให้มันหมดเสียดาย
ก็ต้องหมดนะว่า เก็บไว้
ต้องกินให้มันหมดได้พี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมากอะ
เสีย
คือว่าบ่แม่นว่าเสียดอกสองคนกินกับข้าวที่ กินกับข้าวบ่ค่อยซ้ำแหมพี่น้อง คันกินมื้อนี้แล้วมื้ออื่นกินอันใหม่ไปอีกเด้พี่น้องมัน บ่แม่นว่าอั่นกะแดะกินเด้พี่น้องเว้าซื่อๆซะมัน
คือว่าเราทำแค่นี้นิดเดียว
เฮ็ดมื้อละถ้วยน่ะแหมบ่เฮ็ดหลาย เหลือน้อยเดียวก็ต้องกินให้มันหมดมื้ออื่นมาก็สิได้กินแนวใหม่ไปเนาะพี่น้องเนาะ
เสียดาย กว่าจะหาเงินซื้อได้
อีกอย่างหนึ่งเรากินพอแบบ พออิ่มแหมเฮ็ดพอกินแหมพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเหลืออันนี้คือตักมาหมดหม้อแล้วเด้จ้ะนี่
อืม
คือว่าเฮ็ดกินสองคน หมดแล้วก็คือหมดมื้ออื่นก็กินแนวใหม่ไป
ใช่ครับ เงินมันไม่ได้หาง่าย
บ่อยากกินกับข้าวซ้ำเก่าก็เราก็อย่าเฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดพอกินเนาะจ้ะ
ๆอืม
ไปเฮ็ดแล้ว ถ้าไปกินซ้ำเก่าเราบ่แซ่บเราก็สิได้ถิ้มเนาะพี่น้อง
อืม
เราก็เฮ็ดแค่พอกิน ซดน้ำหมด
อืม
ซดคำไหนนัวคำนั้นพี่น้อง บ่นัวไหนผงชูรสห่อหนึ่งข่อยใส่หมดพี่น้อง
อืมต้นหอมเนี่ย
ต้นหอมหัวหอมมันหวาน คันแม่นบ้านเราเพิ่นเอิ้นผักบัวเนาะพี่น้อง ต้นหอมบ้านข่อยเขาเอิ้นผักบัวพูดดิ
อืม ผักบัว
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 <laughs>
คนกินอยู่เนาะ อืมเคี้ยวมันผัก
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักบัวเนาะพี่น้องแม่นบ่ ผู้ใดว่าแม่นคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ถ้าข่อยจำบ่ผิดก็ว่าแม่นบ้านเฮาเพิ่นเอิ้น ผักบัวเนาะต้นหอม
อืม
นางไปเก็บผักบัวให้แม่แหน่จังซี้แหมเพราะว่ามันแม่นอยู่เด้เนาะพี่น้อง <laughs> ข่อยก็จื่อบ่ได้คือกัน
เข้าใจแล้วทำไมบ้านเธอ หากินแกงอ่อมต้องมีข้าวเหนียวเพราะมันจะได้รสชาติอร่อย
มันจิ้มกับน้ำนี่มันนัว
อ่า แต่พี่ต้องกินกับข้าวสวยมันก็อีกแบบหนึ่ง
เธออร่อยแล้ว
รู้แล้วเห็นบางคนปั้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 นเนี่ยซดน้ำตัก
จำน้ำเออเอา
บีบตึ๊บตึ๊บ บางคนปั้นเป็นลูกขนาดนี้แล้วก็อ้า ใช่มันเข้ากันกับข้าวเหนียว
เข้าบ่
เข้าแต่พี่เข้ากับข้าวสวย
กินลาบมันกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง
อืม
กินลาบดิบไหม
อืม
กินลาบเลือด
ใช่ใช่
มันยังข่อยนั่งกินข้าวอยู่ข่อยคือจั่งสิหลับนี่แหละพี่น้อง มันเป็นจั่งใด <laughs> อากาศมันเย็นจ้ะ
ใช่ พอหมด
ยกถ้วยเลย
บอ
โอ้พี่น้องเอียงถ้วยจ้ะพี่น้อง
อืม
จะบอกว่ามีน้ำสดแซ่บหลายสดให้หมด
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นอ้อมใหม่ๆ พรุ่งนี้กินอ่อมไก่วันนี้กินอ่อมหมู
เว้ยไก่ไก่
ไก่เป็นไงเราบ่มักพี่น้อง
อืม เออ
ได้ปะ
อืมอร่อย
อย่าลืมได้ว่าข่อยเป็นแม่ค้าเก่าเด้อพี่น้อง อาหารอีสานข่อยเฮ็ดได้หมดซุแนวเด้อผู้ใดมาบอกข่อยเฮ็ดหยังข่อยเฮ็ดได้หมด
สุดยอด
แต่ว่า บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องมาอยู่บ้านแพ้วนี่ เว้าซื่อๆซะบ่ค่อยเห็นพี่เห็นน้องชาวอีสานเด้ คันอยู่กรุงเทพน่ะหลายคักพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาแต่ว่าอยู่นำบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครมีแต่พม่าเด้พี่น้องเขาบ่ค่อยกินอาหารอีสานเด้ข่อยก็ว่าสิเฮ็ดขายหลายเทื่อแล้วเด้แต่ว่าคนอีสานบ่ค่อยมีจักข่อยสิไปเฮ็ดขายให้ไผพี่น้องเอ้ย มีแต่พม่า
ขายพี่ไง
ขายผัวข่อยนี่
ได้
โอ้พี่น้องพุ่นน่ะ เก็บถ้วยเก็บบ่วง
ขออนุญาตนะครับขอสดหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าก็มากินข้าว กับแกงอ่อมอ่างพี่อ่างน้องคือเก่าก็ขอฝากช่อง ครัวคุณเมีย BY อองไว้ในเด้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะครับ
มีหยังก็เข้ามาเว้านัวหัวม่วนปรึกษากันได้เนาะพี่น้องเนาะมีอะไรอยากให้เรากินอะไรให้ดูหรือยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้อองก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อผุ่นพ่อใหญ่ กินน้ำอีกแล้วกินผู้เดียวติน้ำคือยกขวดโลดอุ้ยบ่ขอยไปเอาขวดใหม่ขอยบ่กินน้ำเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายนะคะ